เร่งจับนักค้ายาออนไลน์ โพสต์ขายยาอีโฉมใหม่ ผสมกาแฟ อันตรายถึงชีวิต สำนักงานปราบปรามยาเสพติด ตรวจสอบพบบัญชีผู้ใช้รายหนึ่ง ได้โพสต์ขายยาเสพติด โดยข้อความดังกล่าวอ้างว่า ภายในซองกาแฟ เป็นยาอีผงบด ผสมกับไฟไฟ หรืออีรินมินไฟ และยาเสพติดชนิดอื่น นำมาผสมรวมกัน จำหน่ายในราคาซองละ 3,000 บาท พร้อมอ้างสรรพคุณว่าจะให้ผลการออกฤทธิ์หรือมึนเมาได้มากกว่าการเสพยาอีเพียงอย่างเดียว ในส่วนการบรรจุด้วยซองกาแฟนั้น เป็นเพียงวิธีการปกปิดอำพรางทั่วไปของนักค้ายาเสพติด และเพื่อความสะดวกในการแบ่งหน่วยจำหน่าย ซึ่งปปส.ได้สืบสวนจนทราบตัวผู้โพสต์ขายยาเสพติดแล้ว กำลังเร่งสืบสวนขยายผล เพื่อนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษตามกฎหมายต่อไป